สวัสดีค่ะ สาวเจนเทน Channel นะคะ มื้อนี้สิพามาชมวิถีพอเพียง วิถีพอเพียงของหนุ่มบ้านท่าสะอาดนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่นะคะ เพิ่นมีทั้งปลูกข้าว ปลูกผักบุ้ง แล้วก็ไอ้ที่อยู่ตรงข้างล่างนี่นะคะ มันก็จะเป็นการเลี้ยงกบ เลี้ยงกบระบบธรรมชาติ อันนี้เพิ่นว่านาผักบุ้งเพิ่นว่านะคะ กบธรรมชาติ เบิ่งกบธรรมชาตินะคะ นี่ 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 เต้นยุ่งยางยุ่งยางอยู่พี่แม่เขาลูกค่ะ ว้าว โอ้ เจ้าของกระไดตื่นเต้น อันนี้นาผักบุ้งนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่งอยู่นาข้าวกับมี อันนี้คือนาข้าวนะ กำลังชมวิถีนะคะ อู้ พุ้นน่ะ หลายหลายพุ้นน่ะ แต่ก็สมัยตะกี้น่ะนะ เฮาก็เข้าไปในเนาะ ไฮ่นาเนาะ ไปไฮ่นาแล้วก็ไปจับกบ ไปจับอยู่อันเหง้ากอข้าวหั้นนะ อยู่กอข้าว เขาเราก็สิอดปวดเอ็ดเปียดอยู่กอข้าวจั่งซี้ล่ะ นี่ค่ะ ระบบธรรมชาติการเลี้ยงมันก็สิเป็นสีแบบนี้ เป็นงามแบบนี้ล่ะค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูกข้าวใส่พร้อม เลี้ยงกบนำ เพื่อที่สิเป็นการระบบนิเวศ ก็สิเป็นการดี เบิ่งพุ้นน่ะ ข้าวก็กำลังงาม กำลังเป็นกอ ออกกอ ออกฮวงอย่างสวยงามเลยนะคะ สวยงามเลยพุ้นน่ะ กบ คักบ่คะ คักบ่คะ อยากบ่คะ กินบ่คะ พุ้นน่ะ เบิ่งนะคะ เบิ่งนะคะ มีแต่กบนะคะ กบ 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 เหมือนนะ <laughs> กบ กบเอฟ กบเอฟ อยู่นี่แฮงคักนี่ฮะ เบิ่งได้ดิ ว้าว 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 สวยงามมากๆ เลย เอ้ย ไม่ใช่ธรรมดา หลอกล่อ หลอกล่อ หลอกล่อเฮา อำพรางตูบ่คะ เพิ่นอำพรางตู เพิ่นว่า พวก เพิ่นอำพรางตู เพิ่นว่าเฮาสิบ่เห็นเด้นี่เนาะ เพิ่นว่าเฮาสิบ่เห็น อ่ะ ทางพุ้นนะ บ่ว่าสิเป็นนาข้าวแล้วก็ยังมีอีกนะคะ บ่ว่าสิเป็นอ้อย เพิ่นก็มีไว้ อ้อยบีบน้ำเด้นี่ อ้อยบีบน้ำ อ้อยสำหรับบีบน้ำเนาะ สวนผักสวนครัวได้บัด อันนี้ขิงเนาะ อันนี้ขิง ขิงน้อย อันนี้ผักแป้น ผักแป้นนี่ อะไรนะ กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
อันนี้